อ่ะเป็นของใช้ในบ้าน เป็นสิ่งของที่อยู่ในบ้าน ห้อยอยู่บนเพดาน
ไฟประดับบ้านที่มันเป็นห้อยระโยระยะเป็นเพชรมนุษย์เป็นไว้นั่นเขาเรียกว่าอะไร
โห
ไฟลอย
อ่า
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเลยเหรอภาษาไทยก็ว่ายากนะ
เออ แค่อะไร
แชร์อะไรไม่รู้
คำตอบที่ถูกต้องคือ
ทุกลายเส้นของฟ้าเต็มไปด้วยความมั่นใจจริงๆนะครับไม่นานก็ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเลยครับแม่แต่ไม่แน่ใจว่าในมุมของไว้เนี่ยจะสามารถเก็บรายละเอียดของภาพไปแบบเต็มแผ่นได้หรือเปล่านะครับ
ปากอะเก็บไปหน่อยได้ไหม
เบะทำไมวะ
เฮลิคอปเตอร์ โรงพยาบาลโรงพยาบาล
ผิด
ตัวเฮดอ่ะ
หมดเวลา
เขาบอกว่ามันเป็นตัวเอ
คืออะไร
ทีวีเหรอ
ไม่ใช่คล้ายๆทีวีคล้ายๆทีวีคล้ายๆทีวี
สามพยางค์อะ
คอมพิวเตอร์
ถูกต้อง
ไว้ก็พยายามนึกแต่ก็นึกไม่ออกว่าเป็นคอมพิวเตอร์เลยครับแต่เมื่อถอยออกมาดูแล้วก็จะเห็นส่วนประกอบของทั้งหน้าจอทั้งเมาส์เรียกว่ามาเต็มเลยครับ
ยากเหมือนกันนะ
แล้วทำไมถึงคุณตอบเป็นเฮลิคอปเตอร์เป็นอะไรไปเพราะ
ตอนแรกอ่ะมันมาอย่างนี้ใช่ป่ะลงมาปึ๊ดแล้วก็มาอันกลางกับตัว H
เขาเรียกว่าตัว H ไงเป็นลานจอดลานจอด
เอาหน่าไม่เป็นไรมันต้องมีวันของเรามา
อันนี้ยากถ้ามึงตอบไปได้ถูกเลยคือมึงเทพ
ข้อนี้ยกให้เป็นข้อที่ยากที่สุดตั้งแต่วาดมาเลยนะครับแต่ฟ้าก็ไม่ย่อท้อครับแล้วก็เริ่มวาดแล้วล่ะครับ
อีไว้อาจจะยังไม่รู้จักคำนี้เลยด้วยซ้ำ
โอ้ยเรียกได้ว่าสู้ชีวิตทั้งคนวาดและคนท้ายสุดๆเอ้าโอ้ยงงต่อไม่ไหวก็ต้องไปต่อให้สุดเลยครับ
จับเวลา
รถแทรกเตอร์
แล้ว
คนไถนา
อ่ะเป็นของใช้ในบ้าน เป็นสิ่งของที่อยู่ในบ้าน ห้อยอยู่บนเพดาน
ไฟประดับบ้านที่มันเป็นห้อยระโยระยะเป็นเพชรมนุษย์เป็นไว้นั่นเขาเรียกว่าอะไร
โห
ไฟลอย
ภา
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเลยเหรอภาษาไทยก็ว่ายากนะ
แค่อะไร
แชร์อะไรไม่รู้
คำตอบที่ถูกต้องคือ chandelier
นี่ครับไหวพ้นออกมารัวๆแต่ก็ไม่ใกล้เคียงกับคำตอบ chandelier เลยเลยครับพอถอยออกมาดูแล้วยังตอบไม่ได้อยู่ดีโอ้ยแต่ยอมใจที่ฟ้าพยายามวาดทั้งโคมไฟระย้าออกมาให้ใกล้เคียงกับ chandelier ที่สุดเลยเลยครับ
มีสิทธิ์ตอบถูกไหมอันเนี้ย
อันนี้ง่าย
อ่าลองดูอันนี้ก่อนเราค่อยว่ากัน
ข้อสุดท้ายตอนนี้ยังไม่มีคะแนนเลยนะครับไม่รู้ว่าผิดที่คนวาดหรือผิดที่คนถ่ายและสุดท้ายโจทย์ข้อนี้ไม่ยากนะครับ
มาอีกแล้วครับสำหรับเทคนิคนี้ศิษย์สำนักอาจารย์อ้ายครับขึ้นรูปใบหน้าไว้ซะก่อนแล้วก็ค่อยไปวาดสิ่งที่ต้องการเอ้าคราวนี้อยู่บนหัวนะครับแม่เทคนิคนี้จะช่วยไว้ได้ไหมครับเนี่ย
สิบวิตอบครับ
หมวก
ถูกเลย
แล้วไว้ก็ตอบได้ว่าเป็นหมวกครับโอ้โหรูปทรงที่ฟ้าวาดบริเวณหัวเนี่ยช่วยได้เยอะเลยทีเดียวแหละครับ
ยังไงทำไมถึงตอบว่าเป็นหมวกถูกดูใกล้ๆก็คือรู้ใช่ไหมว่าเป็นหน้าคน
ไม่รู้ไม่รู้ผมเดาหมดเลยครับ
เอาเราไม่เห็นด้วยเป็นหน้าคน
เห็นหน้า
เออ
เออมันอยู่ใกล้ๆหัวไง
พี่รู้พี่
อะไรอยู่ที่หัวใช่ไหมอ่ะก็เป็นหมวกข้อนี้ไม่ยาก
ใช่